ข่าวด่วนครับทุกคน ล่าสุดครับทุกคนพี่ฮายอาภาพรออกมาชื่นชมอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง บอกว่าเขาเกิดมาเพื่อสิ่งนี้ครับ
การว่าเราแบบมีแววตามองน้องด้วยแบบความสุขที่รายการไม่ไม่ไม่เสียง
ไม่หมดนี่เหรอ
มามาเออ
น้องน่ารักมาก
เป็นยังไงบ้าง
เราเห็นแล้วเราเอ็นดูตายแล้วเขาตัวเล็ก
อ่า
เขาเป็นเด็กมากเลย แต่เขาทำงานแบบว่าน่ารักอ่ะ เรารักเลยอ่ะ เราเห็นแล้วเรา ถ้าเรามีลูกเราก็คงขนาดเนี้ย เราเอ็นดู แล้วก็หมอลำหลายๆคนเดี๋ยวนี้อู้ตายเลยสวยๆน่ารักมากแล้วน้องอุ๋งอิ๋งเป็นเด็กที่พูดน้อย
เอออ่ะ
เป็นเด็กที่พูดน้อยมาก แต่พอเขาร้องหรือเขารำเสน่ห์มาเต็มเลยนี่คือความเป็นสตาร์
อืม
เราก็เลยชื่นชม มันออกทางสายตาเลยเหรอ
อืม
ตายแล้วไม่รู้เลยอ่ะ
ทุกคนแบบโฟกัสว่าแบบพี่
เหรอ
แววตาพี่ให้มองน้องแบบ
เหรอเอ็นดูใช่ไหมเอ็นดูใช่ไหมแต่จริงๆอ่ะเออจะสายตามันโกหกไม่ได้เนาะความรู้สึกมันจะออกมายังไงก็อย่างนั้นน่ะ
ล่าสุดครับทุกคนอุ้มอิ่มข่าวกระแสเนี่ยได้มีการเข้าไปดูข่าวนะครับที่นักข่าวได้สัมภาษณ์ครับทางช่องกอสซิบภูครับทุกคนได้ไปสัมภาษณ์พี่ฮายอาภาพรครับซึ่งพี่ฮายเนี่ยก็ได้เผยความรู้สึกที่มีต่อน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับหลังจากที่ไปออกรายการนะครับไม่หมดนี่เนาะตอนนั้นนะครับที่โอ้ต้องบอกได้ว่านะครับสายตาของพี่ฮายอาภาพรเนี่ยแววตาคือจ้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแบบดูมีความสุขมากนะครับซึ่งพี่ฮายอาภาพรเนี่ยก็ได้เผยว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยเป็นคนพูดน้อยนะครับแต่เขาเนี่ยมีความเป็นศิลปินที่สูงมากๆเวลาที่น้องร้องออกมาเนี่ยครับทุกคนพี่ฮายคือแบบรักแล้วก็เอ็นดูถ้ามีลูกนี่คือแบบโอ้โหก็คงรักมากๆนะครับนะแล้วก็ไปดูในเพจของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็ทราบว่านิ้วของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยเป็นแบบนี้มือเป็นแบบนี้นะครับโถนะครับพี่ฮายก็ได้พูดแบบว่าไม่น่าล่ะคนถึงรักน้องมากมายทั่วประเทศขนาดนี้นะครับต้องบอกได้ว่าพี่ฮายอาภาพรเนาะเป็นศิลปินท่านหนึ่งเลยที่บอกว่าเป็นชั้นครูไปแล้วนะแล้วก็คือสายตาโกหกไม่ได้ครับวันที่อุ๋งอิ๋งเนี่ยไปออกรายการแล้วพี่ฮายอาภาพรเนี่ยเป็นเหมือนเป็นนั่ง commentator เนาะแล้วก็อุ๋งอิ๋งไปในนามศิลปินรับเชิญครับแววตาคือแบบว่ามีความสุขมากเมื่อได้เห็นอุ๋งอิ๋งเนี่ยออกมาร้องเพลงหอบฝันมาหลังฮ้านในวันนั้นนะครับและเราได้เห็นพี่ฮายอาภาพรมามาตอบแล้ววันนี้ว่าไม่ทราบเลยว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยมีแฟนคลับเยอะขนาดนี้แล้วก็น้องเป็นคนที่พูดน้อยมากๆเป็นคนอารมณ์ติสนะครับเป็นคนอารมณ์ที่มีเป็นคนอารมณ์ศิลปินสูงอะครับสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าพี่ฮายน่ารักมากนะครับรักแล้วก็เอ็นดูน้องมากๆนั่นเองครับทุกคนเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับอุ้มอิ่มก็เอาเรื่องราวดีๆครับมาบอกต่อกับกับทุกคนครับซึ่งต้องบอกว่าข่าวเนี้ยอุ้มอิ่มข่าวกระแสนี่แหละได้เป็นคนนำเสนอข่าวไปเนาะแล้วก็เหมือนทางทางสำนักงานข่าวต่างๆเนี่ยเขาก็ได้ไปถามพี่ฮายอาภาพรเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับซึ่งเรื่องนี้เกิดขึ้นนานแล้วเกิดขึ้นตั้งแต่น่าจะเป็นหลายเดือนที่แล้วนะสำหรับเรื่องนี้ตั้งแต่น้องเนี่ยไปออกรายการไม่หมดหนี้เสี่ยงโชคสักอย่างเราก็จำผิดขออภัยด้วยนะครับซึ่งวันนั้นน่ะพี่ฮายก็คือใส่ชุดสีเขียวเนาะเราจำได้แล้วก็ไปนั่งเป็น commentator แล้วก็มองอุ๋งอิ๋งด้วยแววตาที่แบบว่าโอ้โห นะครับเหมือนนึกถึงตัวเองสมัยเด็กอะไรประมาณนี้นะครับเนาะด้วยแววตาเราที่แบบโกหกไม่ได้เราก็เลยรู้สึกว่านะน่ารักมากสำหรับพี่ฮายวันนี้แล้วก็ได้ออกมาชื่นชมน้องนะครับว่าน้องเนี่ยเป็นคนที่อุ๋งอิงพูดน้อยมากแล้วก็ตัวเล็กๆน่ารักน่ารักนะครับน่าเอ็นดูมากๆพอเรารู้สึกว่าเห็นเด็กผู้หญิงคนนี้เรารู้สึกว่าเรารู้สึกเอ็นดูเลยพี่ฮายมองว่าพอเจอน้องปุ๊บแล้วรู้สึกเอ็นดูน้องเลยนะครับทุกคนเนาะก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะอธิบายยากแล้วก็ทุกคนเนี่ยพูดเป็นเสียงเดียวกันนะครับว่าเจออุ๋งอิงแล้วรู้สึกแบบนี้นั่นเองนะครับทุกคนเนาะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเนาะไปยังเพจอีจันเพจก็สิบภูด้วยที่ได้นำเสนอข่าวของพี่ฮายอาภาพรให้เหล่าบรรดา เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยได้เอามาพูดถึงกันแล้วก็ได้เข้าไปชื่นชมกันนะครับซึ่งต้องบอกว่าโอ้โหศิลปินเบอร์ต้นๆของประเทศไทยเนี่ยออกมาพูดแบบนี้หลายท่านแล้วเนาะไม่ว่าจะเป็น อาจารย์แต่งเพลงอย่างคุณครูสลานะครับพี่ติ๊กชีโร่นี่ระดับประเทศเลยแล้วก็พี่ฮายอาภาพรนะครับแล้วก็หลายๆท่านมากๆซึ่งเราพูดไม่หมดจริงๆคือเยอะมากๆที่ได้สัมผัสตัวจริงน้องแล้วเนี่ยรู้สึกว่าอุ๋งอิงเนี่ยน่ารักแล้วก็รู้สึกว่าน้องเป็นคนที่ น่าทนุถนอมเนาะนะครับแล้วก็ตอนแรกพี่ฮายอาภาพรได้เผยว่ายังไม่ทราบว่าอุ๋งอิงเนี่ยแบบมือมือน้องเป็นแบบนี้นะครับเนาะว่าน้องไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับแต่พอพี่ฮายเนี่ยได้ไปเข้าไปดูเพจน้องแล้วก็เลยบอกว่าอ๋อรู้แล้วว่าทำไมคนถึงรักน้องแล้วก็เอ็นดูน้องทั่วประเทศเลยนะครับอุ๋งอิงเนี่ยตอนที่ไม่ได้แสดงตอนที่ไม่ได้ร้องเพลงน้องก็จะเป็นเด็กอีกคนนึงนะครับพี่ฮายก็บอกแบบนี้แล้วก็พอเวลาน้องได้จับไมค์ร้องเพลงเนี่ยน้องก็จะเป็นอีกคนนึงคือเขาเกิดมาเพื่อสิ่งนี้จริงๆนะครับพี่ฮายก็ได้เผยกับนักข่าวไปแบบนั้นนั่นเองครับทุกคนน่ารักพี่ฮายน่ารักมากวันนี้ตอบนักข่าวดีมากๆเลยนะครับวันนี้ควงคู่ไปกับพี่ยิ่งยงด้วยแล้วก็พี่ฮายเนี่ยเหมือนกับว่ากำลังจะกลับมารับงานร้องเพลงอีกหนึ่งครั้งนะครับซึ่งต้องบอกได้ว่าหลายคนเนี่ยไปโฟกัสในเรื่องของตัวเลขกับพี่ฮายมากเกินไปแบบไม่ไม่ไม่ถามเรื่องผลงานพี่พี่ฮายอาภาพรเลยนะไปสนใจในเรื่องตัวเลขใช่ไหมครับพอวันที่หนึ่งกับวันที่สิบห้าเนี่ยก็จะเข้าไปถามแล้วว่า วันนี้ได้เลขอะไรนะครับซึ่งไม่ได้แบบว่าโฟกัสเรื่องผลงานแล้วตอนนี้พี่ฮายก็ได้เผยแบบนั้นนะครับเนาะซึ่งตอนนี้พี่ฮายก็โอ้โหชื่นชมน้องหนักมากๆสำหรับคลิปที่ออกมาคือดีใจครับดีใจแทนน้องนะครับที่มีผู้หลักผู้ใหญ่เนาะที่เป็นศิลปินแบบว่าชั้นครูนะ ต้องบอกว่าพี่ฮายอาภาพรเนี่ยเป็นศิลปินชั้นครูนะแล้วก็ แบบโอ้โหเป็นศิลปินมายาวนานมากๆแล้วก็เป็นศิลปินในตำนานน่ะเรานึกถึงเพลงที่แบบนะสมัยเราเด็กๆอ่ะเราเห็นพี่ฮายก็คือแบบโตมาพร้อมกับเพลงเพลงแบบว่าเลิกแล้วค่ะอะไรอย่างนี้เลยนะใช่ไหมใช่เพลงพี่ฮายไหมนะฮะแล้วก็ต้องบอกว่าพี่ฮายเวลามองน้องเนี่ยก็คงจะนึกถึงตัวเองนะ กับพี่สุนารีราชสีมาเหมือนกันก็มีความเอ็นดูน้องเนาะแต่วันนั้นก็คือเราเห็นแววตาเนี่ยเรารู้สึกได้เลยว่าเขามีความรักแล้วก็มีความเอ็นดูน้องซึ่งสายตามันโกหกไม่ได้นั่นเองนะทุกคนเนาะก็ นะดีใจมากๆที่ได้เห็นศิลปินระดับครูเนี่ยออกมาพูดถึงน้องขนาดนี้นะครับน่ารักมากๆแล้วก็วันนี้ขอบคุณทางทางเพจอีจันด้วยเนาะแล้วก็ทางเพจก็สิบภูแล้วก็หลายๆช่องที่ได้นำเรื่องราวนี้เนาะมาบอกเล่ามาบอกกล่าวให้พวกเราได้มาพูดต่อกันแล้วก็ได้เอามาให้ เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยได้ชื่นใจกันครับทุกคนว่ามีศิลปินระดับแถวหน้าของประเทศไทยเนาะ อย่างพี่ติ๊กชิโร่ อย่างแม่ฮายอาภาพรอย่างเงี้ยครับทุกคนได้มาพูดถึงน้องแล้วก็ได้มีความแบบว่าให้ เอฟ ซี แฟนคลับมีความสุขนะครับทุกคนซึ่งหลายคนพูดเป็นเสียงเดียวกันครับเวลาดูน้องด้านหน้าเวทีเนี่ยก็รู้สึกเอ็นดูแล้วก็รักก็คือเหมือนอุ้มอิ้มนี่แหละอยากเอาแบบมาลัยน้ำใจไปให้อะไรประมาณเนี้ยนะครับเนาะก็นะถือได้ว่าเป็นเรื่องราวน่ารักน่ารักนะครับสำหรับพี่ฮายอาภาพรนะครับสำหรับวันนี้นะครับอ่ะใครที่ได้ดูคลิปนี้แล้วมีความรู้สึกยังไงบ้างก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับแล้วก็วันนี้อุ้มอิ้มข่าวกระแสนะครับก็ฝากทุกคนนะครับดูแลสุขภาพตัวเองด้วยเนาะช่วงนี้ก็คืออากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยมากๆนะครับแล้วก็เดินทางไปไหนนะฝากพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี นะครับเช็คสภาพรถให้ดีๆด้วยนะครับแล้วก็ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยช่วงนี้แบบ คือมันจะไม่ได้มันไม่มันไม่มันไม่หนาวแล้วนะมันร้อนแล้วก็ตอนเย็นมาเนี่ยจะรู้สึกแบบเป็นลมเย็นๆเนาะก็ฝากพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกคนนะครับอ่าสวมใส่เสื้อผ้าหนาๆด้วยกันแล้วกันนะครับเวลาออกจากบ้านเนาะแล้วก็ฝากติดตามอุ้มอิ่มข่าวกระแสด้วยนะครับ
ดูตายแล้วเขาตัวเล็ก
อา
เขาเป็นเด็กมากเลยแต่เขาทำงานแบบว่า น่ารักอ่ะเรารักเลยอ่ะเราเห็นแล้วเราถ้าเรามี